สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาเจอกันพี่น้อง กับคลิปนี้นี่ <coughs> สีมาตอบคำถามพี่น้อง สำหรับไอ้พี่น้องไอ้ที่ถามเข้ามา กาเหมือนผมจะเคยทำคลิปไปแล้วแหละไอ้เกี่ยวกับไอ้ข้าวล้มนะพี่น้อง ข้าวล้มไอ้ใต้ต้นไม้เนี่ยพี่น้อง เพิ่นว่ามันจะแก้ยังไงเพิ่นว่าไอ้ข้าวล้มใต้ต้นไม้นี่มัน ล้มทุกปีมันแก้ไม่หายเพิ่นว่า กะเดี๋ยวผมสีมาบอกพี่น้อง สีมาบอกเทคนิควิธีการ เห็นบ่ ตรงนี้นี่เป็นใต้ต้นไม้นะนี่พี่น้องเห็นบ่ ใต้ต้นไม้นี่ เห็นบ่ ใต้ต้นไม้ บ่ล้มพี่น้อง ไม่ล้ม บ่ล้มเลยนี่เห็นบ่นี่ฮวงข้าวก็ใหญ่ รวงข้าวก็ใหญ่เห็นบ่บ่ล้มพี่น้อง เบิ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ต้นไม้คือกัน ต้นไม้คือกันนี่เห็นบ่ฝั่งนี้ให้ติดต้นไผ่อีก เห็นบ่ ล้มบ่บ่ล้มพี่น้อง ไม่ล้มเพราะอะไร เพราะว่าเขาตัดใบพี่น้อง เขาตัดใบ เขาตัดใบควบคุมความสูงของมันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นพี่น้อง นาใครที่ ไอ้บริเวณไหนที่มันใกล้ต้นไม้แบบนี้นะพี่น้องมันมีร่มจากต้นไม้ลงมาแบบนี้ กับวิธีที่ดีที่สุดนะพี่น้อง วิธีที่ดีที่สุดก็คือการตัดใบนี่แหละพี่น้อง ตัดตอนไหนวะติ ผมแนะนำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับข้าวมะลิ105ไม่ว่าจะข้าวมะลิ105หรือว่าข้าวกข6นะ ให้ตัดช่วง ปลายเดือนสิงหาพี่น้อง ปลายเดือนสิงหา ตัดเลย ตัดแล้วก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยพี่น้องบ่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นรอบแรกหรือว่ารอบสองหรือว่ารับรวงอะไรก็แล้วแต่คือบ่ต้องใส่ปุ๋ยพี่น้อง ข้าวใต้ต้นไม้แบบนี้นะคือไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย เพราะว่าพี่น้องเพราะว่าดิน เหมือนที่ผมบอกอะดินที่มันใกล้ๆต้นไม้เนี่ยพี่น้องมันดี เพราะว่าอย่างเพราะว่า ใบของต้นไม้เนี่ยพี่น้องมันหล่นลงมามันสะสมเลยนี่ อินทรีย์วัตถุ จากใบมันไม่ว่าจะใบไม่ว่าแต่เศษอิหยังก็แล้วแต่น่ะคือมันเยอะอยู่แล้วพี่น้องมันมีปุ๋ยอยู่แล้ว เฮาบ่ต้องไปใส่พี่น้องตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสุดท้ายไม่ต้องไปใส่ เพราะว่าถ้าเราไปใส่ปั๊บเนี่ยพี่น้อง มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันทำให้ปุ๋ยมันเกินพี่น้องเห็นบ่นี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ขนาด นี่ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยนั่นนี่พี่น้อง ใบมันยังเขียวขนาดนี้ ถ้าใส่ปุ๋ยเข้าไปก็ยิ่งจะหนักพี่น้อง ก็มีวิธีเดียวนี่แหละพี่น้อง คือควบคุมพี่น้อง ควบคุมความสูงให้มันได้แค่นั้นแหละพี่น้อง ควบคุมความสูง แล้วก็ควบคุมระดับน้ำพี่น้อง น้ำก็อย่าให้มันหลายจนเกินไปพี่น้อง เพราะว่า บางทีนะพี่น้อง ข้าวนี่ถึงเราควบคุมความสูงได้ แต่ว่าน้ำนี่ น้ำมันสูงไง พอน้ำมันสูงอยู่แล้วนี่ มันทำให้ระบบรากของต้นข้าวนะพี่น้อง มันเฮ็ดให้ฮากมันฟูพี่น้อง พอทำให้รากมันฟูปุ๊บ ระบบรากมันก็ไม่ดีทีนี้ มันไม่ยึดเกาะกับดินนะพี่น้อง มันสิฟูขึ้นมาข้างเทิง พอรากมันฟูปุ๊บ มันก็ไม่มีอะไรยึดเกาะ แม่นบ่ มันก็ทำให้ข้าวล้มอีกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง วิธีที่ดีที่สุดนะ ตัดพี่น้อง ตัดใบข้าวควบคุมไม่ให้มันเจริญเติบโต ไม่ให้ต้นมันสูง อันที่หนึ่ง อันที่สองก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง บ่ต้องใส่ปุ๋ย ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงจบ บ่ต้องใส่ ก็มีแค่นี้เองพี่น้อง ส่วนบางคนก็เดี๋ยวก็สิคอมเมนต์บอกว่าผมตัดแล้วมันล้มคือเก่า ถ้าคุณตัดแล้วมันยังล้มเหมือนเดิม คุณต้องตัดเพิ่มอีกรอบที่สองพี่น้อง สมมุติว่าถ้าเจ้าตัดไอ้ช่วงไอ้ปลายเดือนสิงหาแม่นบ่ พอเข้าสู่เดือนกันยาปั๊บนี่ ต้นมันก็ใหญ่ยาวขึ้นมาอีก ให้เจ้าตัดอีกรอบสองพี่น้อง รอบสองน่ะเจ้าอย่าไปตัดต่ำเด้อ ตัดสูงๆ ตัดแต่ยอดๆ มัน ตัดประมาณใดล่ะ อันนี้สมมุติว่าเป็นนั่นเนาะ ตัดยอดพี้เลย นี่ ตัดยอด คือตัดแต่ใบๆ มันน่ะพี่น้อง ตัดแต่ใบๆ ตัดแต่ยอดๆ มัน เพราะว่าไอ้ช่วงไอ้กลางเดือนกันยานี่ ข้าวมันสิเริ่มตั้งท้องแล้ว ถ้าเราไปตัดต่ำปุ๊บเนี่ย มันก็อาจจะกระทบนะ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าคุณตัดไอ้ปลายเดือนสิงหาแล้วเนี่ย พอเข้าเดือนกันยาแล้ว ต้นมันยังสูงอยู่ คุณต้องตัดรอบสองพี่น้อง ตัดรอบสองก็บ่ต้องใส่ปุ๋ย แต่ว่าตัดสูงๆ พี่น้อง ตัดแต่ใบๆ เพื่อกำจัดใบเลี้ยงนะพี่น้อง เพราะว่าไอ้บริเวณใกล้ต้นไม้มัน ปุ๋ยมันเยอะพี่น้อง ไนโตรเจนมันเยอะ มันก็เลยต้องเฟื่อใบ แม่นบ่ พอมันเฟื่อใบปั๊บนี่ มันก็สิเฮ็ดให้ข้าวล้ม เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องก็ต้องพิจารณา พี่น้องพิจารณา สำหรับนาบางคนก็ตัดรอบเดียวก็ไม่ล้มพี่น้อง แม่นบ่ แต่สำหรับนาบางคนนี่ ตัดรอบเดียวก็ยังล้มเหมือนเดิม เพราะว่าหยัง เพราะว่าดินมันดีไงพี่น้อง พี่น้องก็จำเป็นก็ต้องตัดรอบสองพี่น้อง พี่น้องก็เลือกเอาน่ะ มันต้องดูหน้างานเป็นหลัก ต้องเลือกเอา บางคนบอกว่า โอ๊ย ตัดสองรอบฮวงมันน้อย พี่น้องก็ต้องเลือกนะพี่น้อง ระหว่างรวงเล็ก รวงเล็ก ระหว่างรวงเล็กแบบเนี้ย รวงเล็ก แต่ว่าได้เต็มทุกเม็ด กับรวงใหญ่ กับฮวงใหญ่ แต่ว่าได้แค่ครึ่งหนึ่ง หรือบางทีอาจจะไม่ได้ เพราะว่าข้าวมันล้ม แม่นบ่ พี่น้องก็ต้องวัดพี่น้อง วัดดูว่าจะเอาแบบไหนล่ะ เอารวงเล็กข้าวเต็ม หรือว่ารวงใหญ่ข้าวลีบ เอา ละลองวัดเบิง ลองชั่งใจดูพี่น้อง ลองชั่งใจเบิง ลงทุนสูง ใส่ปุ๋ยสูง แต่ได้ผลผลิตน้อย กับไม่ได้ลงทุนอะไรเลยเนี่ย ตัดใบเฉยๆ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ แต่ได้รวงข้าวเล็ก แต่ได้เมล็ดเต็ม พี่น้องเลือกเอา เลือกเอาพี่น้อง มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เลือกเอา ลองชั่งใจลองดูพี่น้อง กะลองพลิกแพลงเบิ่งพี่น้อง ลองพลิกแพลงพินิจพิจารณาลองดูพี่น้อง มันไม่มีสูตรตายตัวพี่น้อง เฮ็ดนามันไม่มีสูตรตายตัว เฮาอย่าไปล็อกสเปค ยืดหยุ่นตามสภาพดินฟ้าอากาศ ยืดหยุ่นตามไอ้สภาพไอ้นาแต่ละคน แม่นบ่ ก็ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ ข้าวใต้ต้นไม้ แต่ว่าไม่ล้มเลยนี่ ไม่ล้มเลย ใบอะไรก็ปกติ ไม่ยาวไม่เฟื้อย เห็นบ่ เห็นบ่นี่ที่เขาเฮ็ดได้ ก็ทุกปัญหาแก้ได้หมดแหละพี่น้อง อยู่ที่ว่าเราจะแก้หรือเปล่า แค่นั้นเอง ถ้าเราบอกว่า โอ้ย ทำนามาเป็น 10 ปีก็ล้มเหมือนเดิม อันนั้นก็แล้วแต่เจ้าเนาะ เพราะว่าเจ้าไม่รู้จักแก้เอง เจ้าไม่รู้จักเทคนิควิธีการแก้เอง แม่นบ่ล่ะ แต่สำหรับคนที่เขาทำได้นี่ ไอ้ชั่วโมงบินเขาสูง แล้วเขาก็แบบพยายามสรรหาวิธีการความรู้ใหม่ๆ มาเติมเต็มเจ้าของนะพี่น้อง การเรียนรู้มันไม่มีสิ้นสุดหรอกพี่น้อง เราทดลองวิธีนี้ มันได้ไหมหรือไม่ได้ ต่อไปเราก็ทดลองอีกวิธีหนึ่ง อันไหนมันได้ไหมหรือไม่ได้ แล้วทีนี้พอเราทดลองหลายๆ วิธีปุ๊บเนี่ย แล้วทีนี้เราจะมาประมวลผลมาคิดเบิ่งบัดนี้ว่า เฮ้ย วิธีนี้มันได้เว้ย วิธีนู้นมันได้ก็จริง แต่มันได้ข้าวน้อย เอาวิธีนี้มันได้ แล้วมันได้ข้าวเยอะด้วย แม่นบ่ เราก็มาพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าโลกปัจจุบันนี่นี่ ราคาข้าวปัจจุบันนี่นะพี่น้อง คือนับมื้อนับเว็นมันสิสูงไปหมู่หน้าพี่น้อง ปุ๋ยก็มันไม่ลงหรอกพี่น้อง ราคาปุ๋ยปัจจุบันนี่มันไม่ลงหรอก มันมีแต่จะขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วบวกกับนี่ ประเทศไทยพี่น้อง ประเทศไทยมันเป็นประเทศที่ผลิตข้าว ผลิตข้าวได้อันดับต้นๆ ของโลกเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เฮาก็หาคิดวิธีการแหละ ว่าเฮาสิลดต้นทุนยังไง ทำยังไงให้มันได้กำไร ทำยังไงไม่ให้มันขาดทุน แม่นบ่ ก็ลองพิจารณาดูพี่น้อง เพราะถ้าเราไม่พิจารณา เราไม่แก้ปัญหาเนี่ยพี่น้อง ทำนา 10 ปีก็จน 10 ปีพี่น้อง แม่นบ่ ก็ลองคิดวิธีการแก้ดู ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากมาย มาบ่นมาจ่มสู่กันฟังพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับผม